แล้วเธออยู่กับใครอะ
อยู่กับแฟนมั้งแฟนแฟนแฟนมั้ง
แฟนโห พูดงี้ใจผมก็จะละเมอคิดถึงเธอไปทุกช่วงเวลา
อะอะ อะ
สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับคุณดูไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมวันนี้ผมเปิดคลิปเสียงเบานะครับก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งแฟนโดยการที่ผมเนี่ยจะคุยกับสาวในเกมซึ่งตอนเนี้ยเป็นเวลาประมาณจะตี 3แล้วนะตี 2กว่าๆแฟนผมเนี่ยนอนหลับอยู่ตรงโซฟาห่างกันนิดเดียวผมเนี่ยแอบเอากล้องไปตั้งไว้นะแฟนผมหลับอยู่นะแล้วมาดูกันว่าถ้าเกิดแฟนผมเนี่ยตื่นขึ้นมาได้ยินผมคุยกับผู้หญิงหรือแบบเล่นเกมกับสาวในเกมอ่ะ มาดูกันว่าแฟนผมจะมีปฏิกิริยาไงซึ่งถ้าได้ผมเดานะ แฟนผมอาจจะเดินมาชกหน้าหรือไม่ก็อาจจะบอกเลิกผมเลยก็ได้คนดูซึ่งมันเป็นเหตุการณ์อะไรที่แบบรุนแรงมากๆเพราะฉะนั้นแล้วคนดูที่ดูอยู่ต้องกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะว่าคลิปนี้ผมอาจจะโสดเลยก็ได้นะโอเค โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มันไม่รุนแรงเกินไปไม่ให้มันรุนแรงเกินไปทำให้มัน soft ที่สุดเท่าที่จะเป็นได้นะจะเข้าไปเล่นในโหมดย่านคนชิวนะเพราะว่า มันเปิดไม่ได้นะครับโอเคไปเลย ไปหนึ่งหนึ่งกันไหมครับลองดูก็ได้คือผมจะทำคลิปหนึ่งหนึ่งหรือจะทำคลิปเฉยๆครับแพ้ชนะไม่เป็นไร
เราจะเอาปืนเพื่อน เล่นไม่เป็นทำไม่เป็น
แค่หนึ่งหนึ่งเฉยๆครับไม่ต้องอาทำอะไรเลย add เพื่อนไว้ก่อนได้ไหมล่ะครับ
เล่นไม่เป็นเนี่ยนะยังจะอยากแอดอยู่นะ
add ไว้เผื่อทำใจเอ้ยทำคลิปไงครับทำคลิปอื่นอย่างเงี้ย
อ่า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 
ไม่ใช่ผมเป็นยังไงผมพูดตรงๆอยู่แล้วอย่างนะอันนี้มาคนเดียวเหรอ
ถ้าตอนนี้พี่พูดความจริงอะ
อืม
อนาคตอย่าให้มันเปลี่ยนนะ
อันนี้ก็ต้องว่ากันในเรื่องอนาคตไงครับ
ถ้าพี่บอกพี่พูดตรงๆแล้วพี่พูดความ
ถ้าเกิดอนาคตมันเปลี่ยนผมก็จะพูดตรงๆไงแต่ตอนนี้มันยังแค่นี้อยู่
แต่เล่นไทยไม่เป็นไงยังจะแอดอยู่
แรงผมก็แบกให้ได้คนมาดูอะไรกันเต็มเลยครับเนี่ยผมว่าเราต้องไปแบบไปอะไรที่มันแบบว่าส่วนตัวนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับผม
ตรงไหน
ทั้งข้างนอกข้างนอกไงครับเล่นโหมดใหญ่นะครับดูโออะไรเงี้ยดูโอดูใจ
ไม่ ไม่เล่นไม่มีแรง
ว่าแต่เราคุยมาสักพักนี่เธออายุเท่าไหร่เนี่ย
คุยไปสักพัก อาจจะ17 17
อ๋อ17ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ทำไมพี่เท่าไหร่
17.5
หึ
แล้วแต่ชื่ออะไรครับ
ชื่อข้าวฟ่าง
อ๋อข้าวฟ่างอุ้ยชื่อคล้องจองกันเลยนะครับ
ชื่ออะไร
ข้าวหมก ฮัลโหลครับเฮ้ยมันไม่ได้ยินเสียงใครเลยวะอ๋อบักคนดูเสียงผมน่าจะบักเฮ้ยเขาเชิญมาไป
อ้าวเหรอ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับเพื่อนไปไหนล่ะครับ
อยู่ในตี้
อ้าวไม่เห็นเลยอะ
ที่อื่น
แล้วเธออยู่กับใครอะ
อยู่กับแฟนมั้งแฟนแฟนแฟนมั้ง
แฟนโห พูดงี้ใจผมก็จะละเมอคิดถึงเธอไปทุกช่วงเวลา
อะอะ อะ อันนี้ละเมอแบบเพ้อเจ้อคนเดียวหรือยังไง
อื้อหือจริงๆคือจุกเลยครับเจ็บมาก
ไม่ใช่แบบว่าเวลาตอนเพ้อตอนละเมอแบบมีใครอยู่ด้วยหรือเปล่า
อ๋อไม่มีครับไม่มี อยู่คนเดียว
อ๋อ ก็มาอยู่กับเราไงจะได้เพ้อเจ้ออยู่ข้างๆเราก็มาอยู่กับเราไงจะได้เพ้อเจ้ออยู่ข้างๆเราก็มาอยู่กับเราไงจะได้เพ้อเจ้ออยู่ข้างๆเรา
อืม อ๋อ อืม อ๋อ อืม อ๋อ หยอดเก่งเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้อยู่ชั้นอยู่มไหนน่ะเผื่อ
มห้า
อ๋อรุ่นเดียวกัน
ก็บอกว่าเป็นเพื่อนกัน
ใช่เป็นเพื่อนกัน
อย่าไปมากกว่าเพื่อนหรือไง
อันแน่เธอก็หยอดเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ
ได้
โอเคครับ
นี่มานะ
ครับผม
โอ้ไปนานจัง
ยังไม่ได้ไปเลย
คิดถึงแล้ว
อืมได้ครับเดี๋ยวผมรีบมา
อือฮึ
คุณดูไอ้เหี้ยคุณดูผมไม่กลัวผมกลัวว่าผมกลัวผมขออนุญาต soft ลงกว่านี้นะคุณดูไม่เอาแรงกว่านี้เดี๋ยวผมจะแบบไม่เชิงคุยแบบกระหนุงกระหนิงเอาเป็นแบบเล่นเกมสุ่มเจอผู้หญิงดีกว่านะเพราะว่าผมกลัวมันแรงไปอ่ะตื่นมาเจอแฟนนั่งคุยกระหนุงกระหนิงกับสาวอะไรเงี้ยมาแล้วครับเดี๋ยว
อือฮึ
เดี๋ยวเราไปนอนกันนะแม่ให้นอนแล้ว
<laughs> มุกนี้
ไม่ใช่อันนี้คือแม่ให้เราไปนอนจริงๆเราเป็น เรานอนดึกไม่ได้ไม่ได้ตี
นอนดึกไม่ได้แต่เช้าแล้วนะ
เออว่ะก็แม่ไม่ให้นอนดึกมากเท่าไหร่วันนี้มันหยุดแม่เลยให้นอนดึกได้อยู่นิดนึงเดี๋ยวผมไปนอนกันนะครับ
อือฮึ
กลัวฮัลโหลมายังครับ
มาแล้วครับพี่
มาอันนี้ให้พี่ให้เลือกระหว่างจะเอาแมปใหญ่หรือจะหนึ่งหนึ่ง
เอาแบบใหญ่
ได้ให้พี่เปลี่ยนตัวละครแป๊บหนึ่งแล้วพี่ถามหน่อยเรารู้จักนักบอลไหม
แต่พี่ นักบอล
ใช่รู้จักนักบอลไหม
ไม่
แล้วเคยได้ยินชื่อนี้ไหมโรนัลโดอ่ะ
เคย
แล้วเมสซี่อ่ะ
ก็เคย
พี่ให้เลือกสองคนระหว่างโรนัลโดกับเมสซี่เลือกใคร
เลือกเนย์มาร์
เนย์มาร์เป็นคนประเทศไหน
ไม่รู้เราไม่ดูบอล
อ๋อไม่ดูบอลแล้วคิดว่าโรนัลโดกับเมสซี่ใครเก่งกว่ากันถ้าน้องตอบถูกใจพี่เดี๋ยวพี่เพิ่มให้อีก50
เมสซี่
เอ้ยน้องรู้ได้ไงเนี่ยอันนี้น้องตอบจากใจหรือว่าน้องตอบเอาใจพี่
ต่อจากใจ
อ๋อตอบจากใจโอเคเดี๋ยวพี่ให้เพิ่มเป็น150แล้วว่าแต่น้องอายุ14นี่มีคนคุยมีอะไรหรือยังอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ใช่เปล่าไม่มีจริงเหรอ
ใช
คนคุยก็ไม่มีเหรอ
่ คนคุยก็ไม่มีไม่มีใครเลย
อืม แล้วปกติน้องนอนกี่โมงอ่ะ
ไม่นอนครับเป็นผู้หญิงกลางคืน
อ๋อกลางคืนเดี๋ยวไม่เห็นกลาง
พูดเล่น
ไม่พี่ก็ไม่ได้สื่ออะไรอย่างนั้นหมายถึงว่าเราอาจจะเป็นคนแบบสายนอนดึกอะไรอย่างงี้ไงใช่ไหมนอนดึกตื่นสายอะไรเงี้ยใช้ชีวิตกลางคืนว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่
แล้วพ่อแม่น้องห่วงไหมเลยถ้าเกิดน้องมีแฟนอะถ้าเกิดมีคนมาจีบอะ
ไม่
ไม่ห่วงเลยเหรอพ่อแม่ไม่ว่าเลยเหรอ
ไม่ว่าก็มีได้
อ๋อมีได้แล้วเคยมีแฟนแล้วแบบแนะนำให้พ่อแม่รู้จักไหม
ไม่
ทำไมอะไหนบอกพ่อแม่ให้มีได้ไง
ไม่ก็เพราะว่าตอนนั้น
ตอนนั้นเด็กเหรออ๋อตอนนั้นแอบมีเลิกกับแฟนคนล่าสุดกี่เดือนแล้ว
ตอนนั้นก็แอบมี 2 ปีแล้ว
อ๋อ2 ปีแล้วอุ้ยนะแล้วหลังจากนั้นน้องก็โสดยาวๆเลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะพี่
โอ้โหมันยาวนานเหลือเกิน
อืมแล้วพี่มีแฟนปะ
พี่ก็มีบ้างเป็นบางเวลา
มีบ้างเป็นบางเวลาฮะ
ให้มันเป็น question mark อยู่แบบนั้นดีกว่า
คอย ที
น้องระวังพี่จะตุยเย่แล้ว
อยู่ไหนอะ
มาอยู่ข้างหลังน้อง น้องระวังนะ เจ็บ เจ็บกว่านี้ก็ใบบัวบก เจ็บกว่านี้ก็ใบบัวบก ไอตัวนี้มันคนน้องมันสายไฮไลท์ 4v4 น้องอาจจะเอามันไม่อยู่ ตุ้งเจ็บมาก
มันไม่ตายอ่ะ
มันไม่ตายแต่พี่จะตายแล้ว น้องไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง วิ น้องห่วงพี่เลยเหรอ เอ้า ที่สุดท้ายโอ้โห เอางี้น้องจะสะดวกรับเป็นเงินโอนหรือจะเป็นนัดรับดีครับ
ฮะ ฮะ
ก็เผื่อน้องไม่มี wallet ไม่มีธนาคารอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นนัดรับอะไรอย่างเงี้ยครับ
นัดรับเฉย
หรือว่าจะเอาเป็นกินชาบูกับพี่อะไรเงี้ย
พี่เรามี wallet นะ
แต่ให้น้องเลือกไงระหว่างจะไปกินชาบูเพราะชาบูมันอาจจะแบบ200กว่าบาทเงี้ยมั้งเพราะถ้าเกิดน้องเอาเป็นเงินสดใช่ไหมน้องได้แค่150แต่ถ้าเกิดน้องเลือกกินชาบูน้องอาจจะคุ้มกว่าไงสรุปน้องเลือก
เลือกเงินโอน
เดี๋ยวน้องบอกเบอร์พี่มาได้เลยครับ
เอ้ยจริงจังปะเนี่ย
เอาพี่จะโกหกทำไม
โอ้ยคนเล่นเกมนี้มันเชื่ออะไรไม่ได้หรอก
น้องเชื่อพวกนั้นไม่ได้แต่น้องเชื่อพี่ได้
06369070
กัญญาพัฒน์
ใช่
พี่โอนแล้วเข้าไหม
บิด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 
เนี่ยบิดตรงไหนอ่ะพี่โอนแล้วเนี่ยเข้าไหมน้องลองเช็คดู
เฮ้ย
เป็นไงของจริงปะ
เฮ้ยจริงจังปะเนี่ย
เอ้าแล้วเงินเข้าไหมล่ะครับ
เข้าคนบ้าเลยจะให้เงิน200ฟรี
โอเคงั้นพี่ไปก่อนนะถือว่าพี่มาทำคอนเทนต์สำเร็จละ
ค่ะพี่
โอเคครับบ๊ายบายครับคุณดู ดูดิผมอุตส่าห์พูดเสียงดังแฟนผมก็ยังไม่ตื่นนะครับเอาเป็นว่าอันนี้เป็น EP แรกไปก่อน เดี๋ยว EP 2มาตามนะคนดูคลิปนี้ไม่สำเร็จแต่คลิปหน้าต้องสำเร็จฝากคนดูกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุกคนแฟนผมไม่ตื่นจบเลยเนอะ